โซเชียลแห่ชื่นชม ลุงป้อม เผยความในใจ ไม่รับตำแหน่งรัฐบาล อนุทิน พลเอก ประวิตร วงษ์สุวรรณโพสต์เฟซบุ๊กประกาศไม่รับตำแหน่งใด ๆ ในรัฐบาล และพร้อมที่จะสนับสนุนนายกรัฐมนตรีให้ทำงานเพื่อบ้านเมือง โดยระบุว่า ตามที่มีกระแสข่าวถึงการต่อรองและแย่งชิงตำแหน่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม โดยมีผมเป็นหนึ่งในรายชื่อที่ทำให้สับสนวุ่นวายนั้น ผมใคร่ขอยืนยันต่อสาธารณชนว่า ผมมีความตั้งใจที่จะสนับสนุนให้รัฐบาล และท่านนายกรัฐมนตรีได้ทำงานเพื่อแก้ปัญหาบ้านเมืองได้อย่างเต็มที่ ภายในระยะเวลา 4 เดือนก่อนยุบสภา โดยไม่ต้องกังวลต่อการต่อรองหรือเรียกร้องใด ๆ ผมจึงใคร่ขอประกาศเจตนารมณ์ของตัวเอง ที่จะไม่ขอรับตำแหน่งใด ๆ ในรัฐบาล รวมทั้งตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ตามที่เป็นข่าว เพื่อเปิดทางให้ท่านนายกรัฐมนตรีได้เร่งสรรหาบุคคลที่เหมาะสม ที่จะแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา และทนุบำรุงไว้ซึ่งชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ที่สามารถทำงานได้จริง โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการต่อรองใด ๆ โดยเอาประเทศชาติและประชาชนเป็นที่ตั้ง ผมยินดีที่จะสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง และพร้อมใช้ความรู้ ประสบการณ์และเครือข่ายระหว่างประเทศด้านความมั่นคงของผมที่มี ถ้าหากสามารถจะเป็นประโยชน์ได้ ไม่ว่าในด้านใดก็ตาม และต้องการที่จะเห็นประเทศชาติของเราเดินหน้าสู่การแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังโดยเร็ว จุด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  ภายหลังโพสต์นี้ลงในโซเชียล ปรากฏว่ามีคนเข้ามากดถูกใจจำนวนมาก พร้อมกับข้อความชื่นชมอาทิ แฮชแท็กทราบมาท่านเสียสละจริง แฮชแท็กท่านขยันมากเพื่อบ้านเมือง แฮชแท็กรักลุงป้อม แฮชแท็กลุงคือที่หนึ่งตลอดกาล แฮชแท็กชายชาติทหาร แฮชแท็กลุงป้อมน่ารักและจริงใจสมชายชาติทหารไทย แฮชแท็กท่านทำเพื่อประเทศชาติมามากแล้ว แฮชแท็กนี่แหละตัวอย่างที่ดีของสุภาพบุรุษนักการเมืองที่ดีจริงๆ แฮชแท็กน้ำใจชายชาติทหารจริงๆ แล้วท่านสปอร์ต จิตใจดีช่วยเหลือคนเยอะรักลูกน้อง สุดยอดน้ำใจท่าน สืบจากข่าวรายงาน
ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน